สวัสดีครับ พี่น้องและมิตรสหายทุกท่าน ผม Visith Simseree วันนี้มหาวิทยาลัยพระธรรมคัมภีร์แห่งจักรวาลของเราขอเสนอ ในหัวข้อความรู้ไม่สิ้นสุดนะครับ ความรู้ไม่สิ้นสุดเนี่ยเราก็ยอมรับกันอยู่แล้วใช่ไหมครับ ความรู้มากมายเหลือเกิน แต่อย่างไรก็ตามเนี่ยเราตราบใดที่เรายังมีชีวิตอยู่ ถ้าเรา เรียนรู้ มากๆมีโอกาสเนี่ยก็มันก็เป็นสิ่งที่ดีจริงไหมครับ คือความรู้ประดับตัวนะครับ ถึงแม้ว่าเราจะต้องเรียนรู้จนถึง วันตายนะครับ เราก็ยินดีที่จะมีความรู้ใช่ไหมครับ วันนี้ จะมีความรู้สะเก็ดหนึ่งที่จะเอามาแบ่งปัน ให้กับ ท่านทั้งหลายนะครับ โดยเฉพาะท่านที่ เป็นคริสเตียนนะครับ ก็วันนี้ เราจะ นำความรู้เล็กๆน้อยๆสะเก็ดหนึ่งมาแบ่งปันก็คือว่า เราจะแบ่งปันให้ท่านทราบว่าหนังสือทิโมธี คือในพระธรรมคัมภีร์นะครับทิโมธีฉบับที่2เนี่ย เป็นหนังสือที่ท่านอาจารย์เปาโลได้เขียน แล้วท่านได้เขียนเนี่ยเป็นจดหมายที่ส่งให้ทิโมธีแล้วจดหมายฉบับนี้เนี่ยก็เรียกว่าเป็นจดหมายฉบับสุดท้ายของท่านอาจารย์เปาโล คือจดหมายฉบับ นี้เนี่ยก็อยู่ในพระธรรมคัมภีร์ท่านก็ทราบดีว่าอาจารย์เปาโลเขียนจดหมายทั้งหมด13คือ13บทด้วยกัน13เล่มด้วยกันที่เขียนให้ กับ คริสเตียน หรือเขียนให้กับโบสถ์ต่างๆเนี่ย คืออาจารย์เปาโลเนี่ยเป็นผู้ที่ เขียนเสียส่วนมากในพระธรรมคัมภีร์เล่มใหม่นะครับแต่อย่างไรก็ตามอยากจะบอกให้ท่านทราบว่า จดหมายทิโมธีฉบับที่2เนี่ยท่านอาจารย์เปาโลได้เขียนไม่ใช่เขียนในสถานที่ธรรมดานะครับเขียนในขณะที่ท่านได้ถูกจับ ไปกักขังอยู่ในห้องใต้ดินซึ่งเป็นห้องที่อับและเป็นห้องที่ชื้น แล้วก็ยังถูกล่ามโซ่อยู่นะครับ อันนี้เนี่ยก็เป็นสิ่งอัศจรรย์จริงๆที่ว่าท่านอยู่ในสภาพอย่างนั้นแล้วเนี่ยท่านก็ยัง มี กระจิตกระใจมีกระจิตกระใจที่มาเขียนจดหมายซึ่ง ซึ่งเป็น สิ่งอัศจรรย์สิ่งที่พิเศษจริงๆนะครับ แล้วที่ท่านถูกจับเนี่ยก็สันนิษฐานกันว่า ถูกจับเนื่องจาก จักรพรรดิเนโรซึ่งเป็นจักรพรรดิของ โรมเนี่ย ได้จับพวกคริสเตียนในขณะช่วงนั้นนะครับช่วงที่คศ54แถวๆนั้นนะครับคือจับคริสเตียนแล้วก็คิดว่าอาจารย์เปาโลก็อยู่ในช่วงนั้นด้วยก็ถูกจักรพรรดิเนโรเนี่ยกล่าวหาว่า คริสเตียนเนี่ยเป็นผู้วางเพลิงใหญ่ทีเดียวนะครับที่ว่าที่กรุงโรมเนี่ยที่จริงๆแล้วเนี่ยมีข้อมูลบางข้อมูลเนี่ยที่บอกว่าที่แท้จริงเนี่ย จักรพรรดิเนโรเป็นผู้วางเพลิงเองแต่ วางเพลิง ที่ จักรพรรดิเนโรวางเพลิงเนี่ย เนื่องด้วยเหตุผลอะไรเนี่ยคิดว่าเราจะแบ่งปันให้ท่านทราบอีก ในคราวต่อไปนะครับ วันนี้ก็อยากให้ท่านทราบว่า ทิโมธีฉบับที่2เนี่ยเป็นจดหมายของอาจารย์เปาโลที่เขียนให้กับทิโมธี เป็นจดหมายสุดท้ายหลังจากนั้นอาจารย์เปาโลก็ถูกสังหารนะครับ ก็ นี่เป็นความรู้สะเก็ดเล็กๆน้อยๆที่ผมนำมาแบ่งปันนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ